ครับทำการกรอกข้อมูลลงไปนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ช่องแรกก็เป็นชื่อนามสกุลเราครับเห็นนะครับ ช่องที่ สอง ครับ ตัว affiliation ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่เป็นชื่ออาจจะเป็นความเชี่ยวชาญ หรือว่าเป็นตำแหน่งทางวิชาการ เช่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทางด้านอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นผมเติมคำว่า lecturer นะครับ lecturer in computer นะครับ computer business นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของมหาวิทยาลัยลงไปนะครับ ผมจะใส่สั้นๆก่อนนะครับ R M U T I เนื่องจากว่าตรงนี้ผมใช้ account อ่า account อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ให้เห็นว่าเวลาตั้งค่าเราจะตั้งค่าข้อมูลกรอกข้อมูลในช่องนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าในตัว Account ของมหาวิทยาลัยผมทำการตั้งค่าไปแล้วนะครับ ช่องถัดไปครับอีเมลสำหรับในการ verify ข้อมูลนะครับ ก็ให้เราใส่อีเมลลงไปซึ่ง <coughs> ควรจะเป็น Gmail นะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ หรือที่มันเป็น at rmuti dot ac dot th นะครับ แต่ตรงนี้ผมทดสอบโดยใช้เมลส่วนตัวผมก่อนนะครับ จะได้เห็นหน้าจออย่างที่แจ้งไปนะครับ ตัว area of interest นะครับ ก็คือหัวข้อที่เราสนใจนะครับ เช่น ผมสนใจเรื่องของ Big Data นะครับ ผมก็ใส่คำว่า Big Data แล้วก็แต่ละหัวข้อที่เราสนใจให้เราคั่นด้วยคอมมาครับ มันจะสามารถเติมสิ่งที่เราสนใจเข้าไปได้แค่ ห้า คำนะครับ คั่นด้วยคอมมาเนาะ น้อยกว่านั้นได้ไหม ได้ครับ แต่เกินไม่ได้นะครับ เช่น Big Data นะครับ <coughs> Link Data นะครับ ผมใส่เป็นตัว ไอ โอ ที ผมใส่ซ้ำไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่เป็น Semantic นะครับ อันนี้คือเรื่องที่เราสนใจนะครับ ครบ ห้า ตัวแล้วเนาะ ผมจะใส่นะครับ ผมใส่เป็นโทษทีนะครับ โอเค ผมใส่ไปแล้วนะครับ หกตัวแล้วนะครับ ใส่ไปนี้ก่อนนะครับ ส่วน Home Page นะครับ ก็ใส่เป็นไปก๊อป ยู อาร์ แอล มาเลยครับ เอช ที ที พี colon ผมทำผ่านมือถือนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็เป็นสมมติเราใส่เป็น fit นะครับ dot rmuti dot ac dot th นะครับ โอเคครับ อ่ากรอกครบทุกช่องแล้วนะครับ เช็คให้ดีก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ชื่อนามสกุลถูกไหมนะครับ ตำแหน่งเราถูกไหม อีเมลถูกหรือเปล่า หัวข้อที่เราสนใจนะครับ แล้วก็ Home Page ครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Next ครับ ตรงนี้นะครับ อ่า คลิกที่ปุ่ม next เพื่อที่จะไปยังขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมก็กดปุ่ม next พอกดปุ่ม next ปุ๊บนะครับ เขาก็จะให้เราหานะครับ หาข้อมูลเกี่ยวกับ บทความงานวิจัยของเรานะครับ ที่เราจะ นำขึ้นมาใส่ไว้ใน บทความในโปรไฟล์ของเราว่าในตัวเราเองเนี่ยมีบทความวิจัยที่เคยไปตีพิมพ์อยู่ที่ไหนบ้าง เบื้องต้นนะครับก็จะทำการค้นหาจาก ชื่อและก็นามสกุลของเรานะครับ ก็ ค้นไปเลยครับ ถ้าเจอแล้วก็ติ๊กครับ นะครับ ปกติมันจะ default ให้ว่าอ๋อมันเจอตรงนี้นะ มีชื่อคำว่าวัฒนติอยู่ สอง บทความ ที่ตีพิมพ์อยู่ที่ เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ว่ามันตีพิมพ์อยู่ที่ไหนปีไหนยังไงบ้างนะครับอ่า โอเคนะครับ แล้วเราทำการติ๊กช่องเครื่องหมายถูกช่องตรงนี้นะครับ โอเค พอเราติ๊กปุ๊บมันก็จะบอกว่านะครับ ผมตอนนี้ให้เราสังเกตช่องนี้นะครับ ข้างบนนี้มันบอกว่าเป็น article นี่คือศูนย์นะครับ คือยังไม่มีบทความเลย พอผมติ๊กปุ๊บ มันก็บอกว่าตอนนี้มี สอง article นะ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับ next ข้างบนนะครับ ถัดไปนะครับ ปุ๊บ <coughs> อ่า มันก็จะบอกว่านะครับ ให้เราทำการอัปเดตอัตโนมัติเลย เมื่อมีการ อ้างอิงโดยใช้อีเมล Account ของเรานะครับ อ้างอิงไปที่หน่วยงานของเราอัตโนมัติได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตั้งโปรไฟล์ของเรานี่ให้เป็นโปรไฟล์สาธารณะ นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกที่ปุ่ม Done แค่นี้ครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การตั้งค่าโปรไฟล์ของเรา เดี๋ยวผมจะไปเปิดใน Account ที่เป็น Account ของมหาวิทยาลัยนะครับ ว่าเมื่อเราทำการตั้งค่าโปรไฟล์แล้วผลที่ได้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะครับ